มาดูรถ Toyota Alphard ใส่จอ Android ตรงรุ่นรถกันค่ะ ในชุดตรงรุ่นรถ Alphard มีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 10 นิ้วพร้อมหน้ากากและชุดอุปกรณ์ปลั๊กตรงรุ่นรถ ติดตั้งแทนที่บริเวณหน้ากากและจอเดิมโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรือดัดแปลงรถค่ะ ระบบเดิมของรถสามารถใช้ได้ครบถ้วนนะคะ ทั้งปุ่มกดพวงมาลัย ถ้ามีจอเพดานและกล้องมองถอยหลังมาก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ คันนี้นอกจากมีกล้องมองถอยหลังเดิมอยู่แล้วนะคะ เขาก็ยังมีกล้องมองหน้ารถมาด้วย ก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ หรือถ้าไม่มีกล้องมองถอยหลังหรือกล้องมองหน้ารถแล้วอยากจะติดเนี่ยก็สามารถติดเพิ่มได้นะคะ จอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 10 นิ้วเขามีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์ด้วยนะคะ และไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android เนี่ยก็สามารถใช้งานร่วมกับจอ Android แบบนี้ได้ค่ะ โดยจอ Android ทุกรุ่นเขาสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปดูซีรีส์ทีวีออนไลน์แอปแดงเอาไว้ดูหนังฟังเพลง เวลาเดินทางก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นแอปแผนที่นำทางค่ะ อย่างเช่นแอปแผนที่ Google Map เนี่ยเราก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากใช้งานแอปอื่นๆเนี่ยก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เองจาก Play Store ค่ะ ถ้าอยากใช้งาน 2 แอปพลิเคชันพร้อมกันก็สามารถทำได้นะคะ โดยการแบ่งเป็น 2 หน้าจอแบบนี้เลย นอกจากจอ Android เขาจะสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วก็เล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ที่จอได้แล้วเนี่ย ในด้านของการใช้งานพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการฟังวิทยุ FM เล่น USB หรือแฟลชไดรฟ์เพื่อดูหนังฟังเพลง แล้วก็บลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเพื่อฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์เนี่ยเขาก็สามารถทำได้นะคะ แล้วจอเขาก็ยังมี Equalizer มาให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจด้วยค่ะ หรือถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริมไม่ว่าจะเป็น Sub Box Preamp Power Amp ถ้าไม่มีจอเพดานก็ติดเพิ่มได้นะคะ รวมไปถึงกล้องมองถอยหลังและกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้วย จอ Android เขามีให้เลือกหลายรุ่นหลายสเปค จอบางรุ่นก็สามารถติดตั้งกล้องรอบคันเพิ่มได้ด้วยค่ะ ถ้าสนใจจอ Android ตรงรุ่นรถ Toyota Alphard แบบนี้สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ร้าน Paisarn Technic หนองแคสระบุรีค่ะ